การตายของคนในตระกูลธรรมวัฒนะนับเฉพาะที่เป็นการฆาตกรรมมีถึงห้าราย เริ่มจากเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเก้า นายอาคมฉัตรชัยยัน สามีคนที่สองของนางสุวพีธรรมวัฒนะ ถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิต ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นางสุวพีธรรมวัฒนะ ถูกคนร้ายลอบยิงขณะเดินทางกลับจากศาลคดีฟ้องขับไล่ผู้เช่าในตลาดยิ่งเจริญที่หมดสัญญา แม้ครั้งนี้นางสุวพีจะรอดตายแต่ก็ต้องมีอันให้ต้องเป็นอัมพาต เดินไม่ได้จนต้องนั่งรถเข็น สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นางสาวกุสุมาธรรมวัฒนะ ทายาทคนที่สามถูกมือปืนลอบยิงเสียชีวิต ขณะกำลังทำงานอยู่ในตลาดยิ่งเจริญ เนื่องจากผู้เป็นแม่มอบหมายให้ดูแลกิจการแทน เพราะตัวเองต้องหลบไปพักผ่อนในประเทศสหรัฐอเมริกา หลังถูกลอบยิงจนเป็นอัมพาต แต่คดีนี้ตำรวจสามารถจับกุมผู้บงการและมือปืนได้ทั้งหมด ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนผู้บงการเป็นน้องชายแท้ๆของนางสุวพี ร่วมกับหลานสาวของนางสุวพี ปมเหตุมาจากความต้องการฮุบกิจการมรดกธรรมวัฒนะ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นางสุวพีธรรมวัฒนะ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลวิภาวดี หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลังจากวันเปิดพินัยกรรมได้เพียงสองวัน นางนายนาตามประกอบทายาทคนที่แปดหายตัวไปอย่างลึกลับ และกลายเป็นศพถูกหมกอยู่ในรถเก๋งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในสภาพศพหน้าขนพองสยองเกล้า เธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม สภาพคอหักหมุนในรอบ ศีรษะถูกทุบจนน่วม เสียชีวิตในท่านั่งคุดคู้คว่ำหน้าด้านหลังเบาะคนขับ มือและเท้าถูกรวบไว้ด้วยกันแล้วสับด้วยกุญแจมือ คดีของนายนายังมืดมนมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นพันตำรวจโทสมานตามประกอบสามีนายนา ต้องขอย้ายตัวไปรับราชการต่างจังหวัดไกลสุดกู และหนีหัวซุกหัวซุนจากความขัดแย้งในกองมรดก หลังหวิดสิ้นชีวิตตามเมีย ด้วยเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถเก๋งคู่ชีพ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายเทิดชัยธรรมวัฒนะ หรือที่รู้จักกันดีในนามผู้ใหญ่แดง พี่ชายคนโตที่เกิดจากสามีคนแรกของนางสุวพี ถูกคนร้ายอุ้มหายตัวไปอย่างลึกลับจนบัดนี้ ผู้ใหญ่แดงถูกมองว่ามีส่วนพัวพันกับการตายของนายนา วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาที นายห้างทองธรรมวัฒนะ ถูกพบเสียชีวิตในเครือข่ายหรูบ้านธรรมวัฒนะ สภาพศพนั่งอยู่บนเก้าอี้ หงายไปด้านหลังขาเหยียดตรง ศีรษะมีรอยกระสุนหนึ่งนัด ในมือขวายังกำปืนลูกโม่จุดสามแปดวางไว้บนตัก ส่วนแขนซ้ายตกห้อยลงข้างลำตัว พนักงานสอบสวนชุดแรกที่เข้าคลี่คลายคดี ปิดสำนวนในการสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ตำรวจกองปราบใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานนานกว่า สี่ ปีเศษ ก่อนที่จะมีการขอรื้อฟื้นคดีใหม่ โดยมีพลตำรวจตรีโกสินทร์หินเทา ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองปราบปราม เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนชุดรื้อฟื้นคดี หลังพบว่าการตายของนายห้างทอง มีหลายประเด็นที่เป็นข้อสงสัย อีกทั้งชุดสอบสวนที่สรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่สามารถเคลียร์ประเด็นการถูกฆาตกรรมได้ ทำให้มีการสอบสวนเพิ่มเติม ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง และจำลองภาพเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุใหม่ ก่อนที่จะนำไปสู่การขอผ่าพิสูจน์ศพเป็นรอบที่สอง โดยมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุวรรณ รักษาการผู้อำนวยการสำนักนิติเวชวิทยาศาสตร์ร่วมผ่าพิสูจน์ การรื้อฟื้นคดีครั้งนั้นสรุปความเห็นว่ามีพิรุธหลายอย่าง ทั้งการกระเซ็นของหยดเลือด การตกของอาวุธปืน พฤติกรรมของนายห้างทองก่อนตาย พฤติกรรมการเก็บหลักฐานของชุดสอบสวนชุดเก่า การเร่งปิดสำนวนคดี และเศษอาหารที่หลงเหลืออยู่ในกระเพาะอาหาร ก่อนที่ทีมแพทย์ชุดผ่าพิสูจน์จะลงความเห็นว่า การเสียชีวิตของนายห้างทองเกิดจากการฆาตกรรม โดยตำรวจพุ่งเป้าปมสาเหตุไปที่เรื่องทรัพย์สิน มรดก และความขัดแย้งของพี่น้องในตระกูลธรรมวัฒนะ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการออกหมายจับนายนพดลธรรมวัฒนะ น้องชายคนรองของตระกูลธรรมวัฒนะ และแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน เนื่องจากพยานหลักฐานของตำรวจกองปราบปรามระบุว่า นายนพดลกับนายห้างทอง มีความขัดแย้งกันรุนแรงมาก่อน และช่วงเวลาก่อนที่นายห้างทองจะเสียชีวิต ทั้งคู่อยู่ในห้องเกิดเหตุด้วยกันเพียงสองคน การสืบพยานโจทก์และจำเลยในคดีนี้ ใช้เวลายาวนานกว่า สาม ปี ทั้งสองฝ่ายต่างใช้การต่อสู้ด้วยผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ พนักงานอัยการนำสืบพยานหลายปากขึ้นเบิกความต่อศาล ทั้งกลุ่มญาติพี่น้องผู้ตายเกี่ยวกับสาเหตุของความขัดแย้ง กลุ่มแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมทั้งดรแอนเดรียแมทธิวทอนตันลินาเคอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านคราบเลือดจากประเทศอังกฤษ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ พนักงานสอบสวนกองปราบปราม และกลุ่มพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดจับกุม ขณะที่นายนพดลจำเลยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยเชิญดรเฮนรี่ลี ผู้เชี่ยวชาญด้านคราบเลือดจากประเทศสหรัฐอเมริกา เบิกความหักล้างผลการวิเคราะห์ของดรเอเดรียน และขอร้องให้ศาลอนุญาตผ่าชันสูตรพลิกศพในห้างทองเป็นครั้งที่สาม ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้งนี้มีทีมแพทย์นิติเวชผู้ชำนาญการจากหกสถาบันมาร่วมผ่าพิสูจน์ ก่อนที่คณะแพทย์จะลงความเห็นว่า การตายของนายห้างทองเป็นการฆ่าตัวตาย ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลชั้นต้นยกฟ้องจำเลย เนื่องจากพยานหลักฐานไม่มีน้ำหนักเพียงพอ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้ ห้าสิบสาม ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น โดยให้เหตุผลหลักว่า ผลการผ่าพิสูจน์ทั้งสามครั้ง ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชให้ความเห็นตรงข้ามกัน โดยครั้งแรกระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ครั้งที่สองระบุว่าน่าจะเป็นการจัดฉากการฆาตกรรม และครั้งที่สามระบุว่าเป็นการกระทำด้วยตนเอง และไม่ปรากฏว่าโจทก์มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าจำเลยได้กระทำความผิด ศาลจึงพิพากษายกฟ้องจำเลย และไม่มีการขอยื่นฎีกา ทำให้คดีนี้ยุติแค่ศาลชั้นอุทธรณ์ ถือเป็นการสิ้นสุดคดีที่ใช้เวลาสืบสวนยาวนานกว่าสิบปี ส่วนพี่น้องตระกูลนี้ฟ้องกันเองร่วม สี่สิบแปด คดี จบลงด้วยการยอมความกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายปริญญาธรรมวัฒนะ ตกลงขายหุ้นตลาดยิ่งเจริญให้นางนฤมลมังกรพาณิชย์บริหารงานทั้งหมด ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียด ขอนำท่านผู้ชมมารู้จักกับทายาทของตระกูลธรรมวัฒนะ เพื่อความเข้าใจในการรับชม นายอาคมฉัตรชัยยัน นางโสภีธรรมวัฒนะ นายเทิดชัยธรรมวัฒนะหรือผู้ใหญ่แดง นายห้างทองธรรมวัฒนะ นายนพดลธรรมวัฒนะ นางมลิกาหลีรพันธ์ นางสาวคนึงนิตธรรมวัฒนะ นางนฤมลมังกรพาณิชย์ นางนายนาตามประกอบ นายปริญญาธรรมวัฒนะ นางนงนุชหรือถาติยาธรรมวัฒนะ นางรุ่งฤดีสิริชาติชัยบุตรบุญธรรมของนางสุวพี สุวพีธรรมวัฒนะเธอเริ่มจากแม่ค้าขายผัก เธอเป็นบุตรของนายเองนางเลี้ยงแซ่หลี เธอมีพี่น้องด้วยกันสี่คน มีพี่สาวสองคนและน้องชายหนึ่งคน สมัยเด็กครอบครัวฐานะยากจนมาก เธอต้องหัดทำงานหาเงินเป็นตั้งแต่อายุยังน้อย เธอเริ่มต้นจากการพายเรือขายผักอยู่ริมคลองลาดกระบัง กระทั่งเริ่มเป็นสาวได้มาพบรักจนมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน คือนายเทิดชัยหรือผู้ใหญ่แดง ชีวิตครอบครัวของเธอไม่ค่อยราบรื่น สุดท้ายต้องแยกทางกัน กระทั่งได้พบรักกับนายอาคมฉัตรชัยยัน และให้กำเนิดบุตรอีกสี่คนคือ ห้างทอง กุสุมา นพดลและมัลลิกา จากนั้นครอบครัวได้ย้ายมาอยู่แถวบางขุนพรหม เธอเลือกดำเนินธุรกิจปั๊มน้ำมันเล็กๆแห่งหนึ่ง รวมทั้งรับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อที่จะหารายได้ให้พอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ แต่กระนั้นกิจการของเธอก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำมาเลี้ยงดูครอบครัว เธอจึงตัดสินใจไปเปิดร้านอาหารชื่อสีฟ้าที่สี่แยกเกียรติกาย เพื่อจำหน่ายอาหารให้กับทหารในกรมปตอซึ่งอยู่ในละแวกนั้น จึงเป็นโอกาสให้เธอได้รู้จักกับนายพลอาวุโสหลายนาย ส่วนสามีดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับโรงฆ่าสัตว์ และธุรกิจด้านการบริการเช่นโรงไฟฟ้าการประปา และสัมปทานการเดินรถเมล์ระหว่างสะพานใหม่ลำลูกกา ส่วนตัวเธอเองต้องเดินทางมาส่งสามีที่คลองเจ็ดลำลูกกาอยู่เป็นประจำทุกวัน และก็ต้องขึ้นล่องเรือสะพานใหม่บ่อยครั้ง และจากการที่เป็นคนช่างสังเกตและมองการไกล เธอเริ่มมองว่าที่ดินย่านสะพานใหม่จะต้องมีราคาดีในอนาคต เธอจึงเริ่มมองหาทางที่จะหาเงินมาซื้อที่ดินในย่านนี้ เข้ามาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเธอให้จงได้ ขณะที่เธอพยายามที่จะไปหายืมเงินจากคนรู้จัก เพื่อที่จะหาเงินมาซื้อที่ดินย่านสะพานใหม่นั้น เสียงคัดค้านจากญาติพี่น้องหลายคน ไม่ยอมให้เธอเป็นหนี้เงินมหาศาล เพียงเพื่อต้องการที่ดินทุ่งนาแห่งนี้ แต่เธอไม่สนใจคำคัดค้าน กลับตั้งหน้าตั้งตาหายืมเงินมาซื้อที่ดินผืนนั้นมาครอบครอง ทั้งๆที่ผืนดินแห่งนั้นเป็นที่ห่างไกลความเจริญ เป็นที่รกร้างเป็นทุ่งนา เธอตัดสินใจกู้ยืมเงินจากหลายสถาบันการเงินเพื่อซื้อที่ดิน กู้ยืมเงินนายเทียนนางทรัพย์เชียงคำแสง ธนาคารกรุงไทย นายสุขุมนวพันธ์ และนางยศปานกอ จึงได้เงินมาซื้อที่ดิน หลังจากนั้นเธอก็นำโฉนดที่ดินแปลงนั้นไปจำนองไว้ จังหวะพอดีกับที่ร้านอาหารสีฟ้าประสบปัญหาขายลำบาก ประกอบกับทหารที่เป็นลูกค้าหลักของเธอมีเงินเดือนน้อยมาก รายได้หลักจากการหมุนเวียนเงินในร้านไม่คล่องตัว เธอจึงตัดสินใจเลิกทำร้านอาหาร และคิดที่จะสร้างตลาดสดให้เหมือนกับตลาดบางลำพูในขณะนั้น สุวพีทำทุกวิถีทางเพื่อจะติดต่อกับหน่วยงานราชการ เพื่อที่จะได้รับใบอนุญาตเปิดตลาด แต่บริเวณที่ดินของเธอบังเอิญติดกับรั้วทหารอากาศ ซึ่งนายทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านไม่อนุญาต เพราะเกรงว่าจะกระทบกับความปลอดภัยของหน่วยงานราชการ แต่แทนที่เธอจะท้อแท้หรือหมดหวัง เธอกลับเข้าไปขออนุญาตกับจอมพลฟื้นรณภาอากาศ ผู้บัญชาการทหารอากาศในขณะนั้น ซึ่งท่านอนุญาตให้ก่อสร้างได้ เพราะท่านต้องการให้ตลาดเป็นที่รวมของชาวทัพอากาศ ตลาดสดดังที่ใจเคยนึกหวังจึงบังเกิดขึ้น พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ